ไปช้อปปิ้งกันดีกว่า NPC ดูสิเจ้าบ้านี่อีกแล้วผมเกลียดมัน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 ไอ้เจ้า piglin บ้านี่ใน Minecraft เวอร์ชัน1.10 โอ้ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.16 กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะไปทดลอง bug นิดๆหน่อยๆโอเคป่ะเพราะว่าตอนเนี้ยเราอยู่ Minecraft เวอร์ชัน 1.16.2 โอเคป่ะฮะซึ่ง 1.16.2 เนี่ยฮะถามว่าเขาแก้อะไรก็ มี monster ใหม่โผล่เข้ามาตัวนึงโอเคป่ะฮะเป็นตัวที่มันอยู่ใน Nether ไอ้เจ้าตัว piglin ถือขวานอะไรเงี้ยเอ้ยตกใจพิสตันอะไรอย่างงี้นะโอเคฮะซึ่งมันก็เพิ่ม monster ใหม่ก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นโอเคป่ะฮะแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะมาทดลองนิดนึงว่าเรายังปั๊มพวกพรมและรางรถไฟได้อยู่หรือเปล่า คือ Minecraft เนี่ยมันก็เป็นเกมที่ว่าแบบเล่นดีๆก็ได้นะฮะหรือจะเล่นแบบใช้ bug ก็ได้แต่ว่าเราจะเล่นแบบใช้ bug นิดนึงโอเคป่ะเพราะอะไรฮะมันหนุกดีซึ่งถามว่าผมจะปั๊มพรมไปทำอะไรใช่ไหมฮะผมมีโครงการที่น่าสนใจมานำเหนอฮะผมบอกเลยฮะผมขออนุญาต spoil ล่วงหน้าแล้วกันโอเคป่ะฮะโครงการที่ผมจะทำอนาคตคืออะไรโครงการที่จะทำในอนาคตแหมโครงการอนาคตใครทำอนาคตได้บ้างล่ะฮะนั่นแหละฮะโครงการที่เราจะทำในอนาคต รู้หรือเปล่า รู้หรือเปล่าต้องจริงจังขนาดนี้ไหมนะฮะรู้หรือเปล่าว่าเชื้อเพลิงใน Minecraft เนี่ยเวลาเราปิ้ง item เนี่ยฮะเชื้อเพลิงอะไรดีที่สุดหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วใช่ป่ะฮะว่ามันเป็นลาวาโอเคป่ะฮะแล้วเชื้อเพลิงดีอันดับ2คืออะไรรู้ป่ะฮะอ่ะผมเฉลยเลยแล้วกันเนาะเสียเวลาฮะมันก็คือบล็อกถ่านโอเคป่ะฮะแล้วเชื้อเพลิงที่ดีอันดับที่3คืออะไรรู้ป่ะฮะ ไม่รู้บางคนอาจจะแบบนึกไม่ถึงนะฮะเชื้อเพลิงที่ดีอันดับที่3ใน Minecraft คืออะไรรู้ป่ะฮะมันคือบล็อกสาหร่ายอบแห้งนั่นเองฮะหรือก็คือ kelp dye block นะถ้าผมจำชื่อไม่ผิดโอเคป่ะคือในฟาร์มอันนี้เนี่ยฮะเราเอาสาหร่ายเนี่ยฮะมาย่อยเป็น bone meal ถูกต้องป่ะฮะแต่ผมคิดว่านะถ้าเกิดสมมุติเราเอาสาหร่ายเนี่ยฮะเนี่ยจากฟาร์มอันนี้เนี่ยฮะเอาไปปิ้งโอเคป่ะฮะแล้วเราเอามาอัดเป็นบล็อกเนี่ยฮะ เราจะเหมือนแบบมีเชื้อเพลิงอยู่ในกำมือเข้าใจไหมคืออย่างทุกวันนี้เนี่ยฮะ ใช่ผมลืมบอกไปเห็นอันนี้หรือเปล่าฮะมันคืออะไรฮะมันคือหอกหรือคือ trident นั่นเองฮะแล้วถามว่าได้มาจากไหนก็ได้มาจากใต้น้ำพวกdrown นั่นเองฮะแต่ดู durability มันสิฮะดู durability มันคือ0นะฮะซึ่งแบบโอ้โหอย่าไปเผลอเคลี้ยงเทียว <laughs> ดูผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันแบบ durability 0เนาะคือแบบแถมมาสักหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ยังโอเคใช่ป่ะนี่คือแบบงกมากนะฮะดังนั้นก็อย่าไปเผลอเคลี้ยงไปแล้วกันเดี๋ยวผมขอฝากไว้ในนี้ก่อนแล้วกันฝากไว้ก่อนนะฮะแล้วผมกำลังจะทำอะไรเนี่ยเอ้ยลืมเลยเนี่ยชวนคุยเป็นซะอย่างเงี้ยตายแล้วนี่ลืมจริงๆนะเนี่ยฮะเมื่อกี้เราจะทำอะไรคือพอผมพูดถึง trident ปุ๊บลืมเลยตายและจะทำอะไรคือที่ผ่านมาเนี่ยฮะเวลาเราต้องการจะปิ้ง item อะไรเยอะๆอย่างเงี้ยฮะเราจะต้องใช้ถังลาวาถูกต้องป่ะฮะซึ่งถังลาวาเนี่ยถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่ว่าแบบเวลาเราจะพกเชื้อเพลิงไปเยอะๆอย่างเงี้ยฮะมันก็ลำบากถูกต้องป่ะอย่างลาวาเนี่ยฮะมันก็จะอยู่ในรูปแบบของถังลาวาแบบนี้ใช่ไหมฮะมัน stack กันไม่ได้ก็คือมันซ้อนกันไม่ได้นั่นเองเพราะว่ามันมีลาวาอยู่ใช่ป่ะล่ะฮะแต่ถ้าเกิดสมมุติเราใช้เป็นบล็อกสาหร่ายหรือบล็อก kelp เนี่ยฮะมันสามารถซ้อนกันได้ถูกต้องป่ะฮะมันจะสามารถแบบเป็นเชื้อเพลิงที่แบบพกพาได้แบบสะดวกมากอะและที่สำคัญฮะสาหร่ายเนี่ยฮะมันสามารถปั๊มอัตโนมัติได้ก็ดี ดังนั้นฮะอนาคตฮะฟาร์มสาหร่าย <laughs> ผมหาวิธีใช้งานมันได้แล้ว แต่ผมขอคั่นรายการแป๊บหนึ่งฮะผมได้ trident มาใหม่โอเคป่ะฮะซึ่งเดี๋ยวผมขอไปตี mending แล้วก็ unbreaking แป๊บหนึ่งโอเคป่ะเดี๋ยวผมขอไปแลกของกับ NPC แป๊บหนึ่งนะฮะเราต้องการmending นะฮะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไปช้อปปิ้งกันดีกว่า NPC ดูดิเจ้าบ้านี่อีกแล้วผมเกลียดมัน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 ไอ้เจ้า piglin บ้านี่ในไหมครับเวอร์ชัน1.10 โอ้ <laughs> ขอหัวเราะนิดนึง อุ้ยอุ้ยมันตบเราไอ้มันตบเราโอ้โหมัน bug what the แมวเนี่ยก็เกลียดมัน เอาจริงผมรู้ว่าท่านผู้ชมหลายๆคนก็เกลียด piglin โอเคป่ะฮะมีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาหาผมนะว่าแบบพี่หนูไม่ชอบอัปเดตนี้เลยอ่ะมันแบบพวก piglin อะไรเงี้ยมันน่ารำคาญผมก็อยากจะบอกว่าเอ้ยตกใจผมก็อยากจะบอกว่าผมก็รำคาญ piglin เหมือนกันเคป่ะฮะคือมันเกิดบ่อยมากแล้วแบบมันน่ารำคาญนะแล้วแบบเกิดทีมันก็มาตบเราอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ผูกมิตรไมตรีกันไม่ได้เลยหรือยังไงใช่ป่ะโอเคช่างมันฮะเดี๋ยวผมขอซื้อ mending แป๊บหนึ่งซึ่ง mending เนี่ยฮะมันอยู่บ้านหลังไหนนะผมลืมอีกแล้วเราอ้าวแล้วผมมีหนังสือไหมเนี่ยตายเร็วเรามีหนังสือไหมเนี่ยตายเร็วตายเร็วตายเร็วเรามีหนังสือเปล่า ไม่มีเราไม่มีชั้นวางหนังสือทำไงครับเราก็ซื้อสิครับใช่แหมคนฉลาด2020โอเคฮะเราก็มาซื้อชั้นวางหนังสือแบบนี้ ฮะแบบนี้ฮะแล้วเราก็แบบนี้โอเคแล้วเราก็แบบนี้แล้วเราก็ทุบไปเลย โอเคสุดยอดเฮ้ย NPC เป็นอะไรปีนบันไดไม่ได้ไอ้เจ้า NPC นายลงไปข้างล่างไม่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 ใครสั่งใครสอนให้ปีนบันไดลงไปเดี๋ยวนี้คือผมไม่รู้ว่าจะปาจะไม่ได้ ลงไปข้างล่างเดี๋ยวนี้ ไอ้เจ้าพวก NPC บ้านเราเกลียดนายมากเลยคือ Minecraft เวอร์ชัน 1.16.2 ผมไม่เข้าใจว่าเขาอัปเดตให้ NPC มันปีนบันไดได้หรือยังไงไม่รู้แต่ที่แน่ๆนายจะต้องลงไปข้างล่างไอ้เจ้าตูดเมืองเราเกลียดนายลงไปข้างล่างเดี๋ยวนี้เลย ผมจะทำยังไงกับมันดีเนี่ยอ่ะผมไม่รู้ละผมขอซื้อนี่ก่อนแล้วกันเฮ้ยไอ้เจ้า NPC บ้านเกลียดนายจริงเลยเนี่ยนายจะต้องลงไปข้างล่างเนี่ยคือ <laughs> นายจะอยู่บนหลังคาอย่างนี้ตลอดไปไม่ได้นะ NPC มันจะไปไหนของมันอ๋อมันจะไปนอนถ้า NPC จะไปนอนใช่ไหมจะนอนใช่ไหมจะนอนใช่ไหม ไม่ต้องนอน ผมนอนเอง โอเคผมจะทำยังไงกับ NPC บนหลังคานี้ดีนะ คือผมไม่อยากจะให้มันกลับไปที่ทำงานมันมากเลยนายจะไปไหนของนายนายผมรู้ว่า NPC นายอยากจะไปคุยกับเพื่อนข้างล่างแต่ว่านายจะต้องกลับไปที่home office ของนายเหมือนเดิมเข้าใจป่ะลงไปในรูเลยลงไปในรูลงไปในรูนั่นแหละครับลงไปรูลงไปรูลงไปในรูเดี๋ยวนี้เลยนะแต่ผมสงสัยว่า NPC มันเดินขึ้นไปได้ไงคือเข้าใจไหมมันจะต้องแบบกระโดดปึ้งแบบเนี้ยไม่รู้เหมือนกัน Hello world คือบางครั้งบางคราว NPC มันก็บ้าๆบอๆอะไรเงี้ยนะฮะโอเคฮะกลับไปที่โลกของเราไม่ใช่สิกลับไปที่บ้านของเราแป๊บหนึ่งครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ ผมกลับมาแล้วโอเคฮะเอา trident ของเราออกมาฮะเราไปตีกันดีกว่าโอเคป่ะฮะเอาไปตี mending เอาไปตี unbreaking เรามี unbreaking ป่ะ unbreaking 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 อ๋อโอเคฮะยอดเยี่ยมฮะเรามี unbreaking แล้วโอเคงั้นผมตีเลยแล้วกันฮะหวังว่ามันคงจะไม่แตกนะฮะคือแบบเข้าใจไหมมันแบบ durability เหลือศูนย์อะไรเงี้ยแล้วเกิดสมมติเราไปตี enchant มันอย่างเงี้ยฮะมันจะพังอ่ะป่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะในคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตี trident ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปปั๊มพวกรางรถไฟกันโอเคป่ะฮะแป๊บหนึ่งฮะ โอเคยังรอดอยู่โอเคสุดยอดนะ ฮะนะเดี๋ยวไปซ่อมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งอุปกรณ์ซ่อมยังไงนะเหรอฮะโอ้ยังจำพื้นที่ตรงนี้ได้อยู่หรือเปล่าพื้นที่บริเวณตรงนี้ฮะตืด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 นี่ฮะ redstone ตรงนี้ใช่เราจะมาซ่อมบริเวณตรงนี้แหละฮะมันก็ง่ายดีนะฮะเราจะได้กำจัด redstone ตรงนี้ด้วยมันเกะกะนะฮะเอา trident ถือไว้มือซ้ายโอเคเอา fortune ไว้ตรงนี้แล้วขุดเลยตัดใจโอเคครับขออนุญาต fast forward ภาพดิดนิ้วฮะ โอเคยอดเยี่ยมมาเห็นป่ะฮะเราได้ trident แบบเต็มรูปแบบเรียบร้อยโอเคฮะซึ่ง trident เนี่ยฮะเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนโอเคป่ะ trident เนี่ยฮะสามารถใช้ในการปั๊มหัวได้อุ้ยมีประโยชน์มากมายหลายอย่างฮะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนละกันโอเคป่ะในคลิปนี้กับมาเรื่องของเรากันก่อนฮะนั่นก็คือการปั๊มพรมกับปั๊มรางรถไฟนั่นเองฮะพรมมีประโยชน์ยังไงก็คือมันใช้ในการแบบปั๊มพวกเชื้อเพลิงได้อะไรเงี้ยโอเคป่ะฮะโอเคฮะอัดบล็อก redstone แป๊บหนึ่งไอ้นี่แป๊บหนึ่งโอเคฮะฝากแหม่ไว้แป๊บหนึ่งไอ้นี่ด้วยวิธีการสร้างเครื่องปั๊มพรมเนี่ยฮะมีหลากหลายรูปแบบนะแต่ว่าผมจะใช้วิธีการสร้างที่ง่ายที่สุดละกันโอเคป่ะฮะก็ท่านผู้ชมจะสร้างตามเลยก็ได้นะฮะคือวิธีสร้างที่ง่ายที่สุดใช่ไหมมันก็ง่ายที่สุดแต่ผลผลิตมันก็จะออกมาน้อยนิดนึงโอเคป่ะฮะถ้าอยากได้ผลผลิตเยอะๆก็จะต้องสร้างแบบยากๆซึ่งในคลิปนี้ผมสร้างไม่ได้นะฮะเดี๋ยวอธิบายว่าทำไมอันดับแรกฮะเราต้องการ slime block จำนวนมากนะฮะซึ่งผมไม่แน่ใจว่า2ก้อนนี่มันต้องมีอีกดีปะโถถ้าผมจะไม่ผิดเรามี slime ตั้งเยอะแยะนะเอาจริงฮะซึ่งแถวนี้มันต้องมี slime ให้เราบ้างเด้โอเคฮะยอดเยี่ยมฮะมีอยู่เท่า นี้โอเคนะฮะแล้วก็ทำเป็น sticky piston ด้วยเฉยขอโทษนะโอเคฮะแบบนี้อ่ะฮะแล้วเราต้องการอะไรฮะเราต้องการพรมนะฮะเรามีพรมไหมฮะเราไม่มีนะฮะเอาพรมสีอะไรดีฮะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอาสีคลาสสิกเลยแล้วกันฮะนั่นก็คือสีขาวโอเคป่ะฮะปึ๊บแป๊บหนึ่งขอไม้ stick หน่อย โอเคฮะเรามีขนแกะพอดีพอดีนะฮะดังนั้นฮะเอามาทำพรมแบบนี้โอเคยอดเยี่ยมฮะไปลองสร้างกันได้เลยแหละ ลองดูก่อนฮะว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าถ้าเราสร้างแบบเก่าโอ้โหปลาหมึก14ตัวเรามาลองสร้างแบบง่ายก่อนแล้วกันฮะว่ามันปั๊มได้หรือเปล่าถ้าปั๊มได้ก็ดีฮะผมจะได้แปลงไอ้เจ้าสาหร่ายตรงนี้เนี่ยฮะให้เป็นพลังงานสุดยอดเป็นไอเดียที่ดีเฮ้ยสาหร่ายมันมีประโยชน์มากกว่าที่คิดนะสาหร่ายนี่บางคนอาจจะแบบก็คือเอามาปั๊มบนมิวใช่ไหมมันมีประโยชน์มากกว่านั้นโอเคป่ะกินก็ได้แหละแต่ว่าแบบไม่ค่อยอยากจะกินสาหร่ายเท่าไหร่ฮะเพราะอะไรฮะมันติดคอ เกี่ยวข้องไหมเนี่ยฮะโอเคฮะต่อขึ้นมาแบบนี้นิดนึงโอเคป่ะไม่ต้องขึ้นมาขนาดนี้ก็ได้ฮะลงไปหน่อยลงไปหน่อยโอเคฮะวาง sticky piston แบบนี้อ่าฮะนะฮะแล้วเราก็วาง slime block แบบนี้อ่าฮะขึ้นมาแบบนี้อ่าฮะแล้วก็วางพรมแบบนี้อ่าฮะนะฮะคือตอนเนี้ยพรมมันจะอยู่บริเวณตรงนี้โอเคป่ะและหลังจากนั้นนะฮะเราจะทำคันโยกหรรษานิดนึงนะฮะแบบนี้เยอะๆๆๆโอเคฮะรีเวอร์นั่นแหละฮะแล้วลองโยกดูฮะฟึบฟับฟับอันแน่โอเคครับพุ่งไปนู่นเลยเห็นป่ะฮะเนี่ยปั๊มพรมเสร็จแล้วเครื่องอันนี้คือเครื่องแบบง่ายๆโอเคป่ะแต่เครื่องแบบยากๆเนี่ยปัญหาคือผมทำไม่ได้เพราะเราไม่มีวัสดุเราไม่มีวัสดุอะไรนะเหรอฮะเราไม่มีวัสดุแฟนฮะ ไม่ใช่แฟนผู้หญิงหรือแฟนอะไรอย่างนี้หมายถึงปะการังที่มันเป็นแบบเหมือนพัดลมอะโอเคป่ะเคยเห็นคนจีนใช่ไหม เออนั่นแหละฮะพัดที่ชอบนั่นอะที่ชอบใช้กันอะคนจีนอะปะการังที่มันเป็นแบบเหมือนพัดอันนั้นอะเออนั่นแหละฮะเราต้องมีปะการังอันนั้นด้วยซึ่งพื้นที่บริเวณตรงนี้ผมอยากจะบอกว่าผมหาไม่เจอ <laughs> ปะการังแถวนี้ฮะมันไม่มีเพราะอะไรปะการังเนี่ยมันจะต้องอยู่เขตน้ำอุ่นโอเคป่ะซึ่งแถวนี้ท่านผู้ชมก็รู้อยู่มันเป็นเขตน้ำเย็นหมดเลยนะฮะไอพงไอแพกไอเบิร์กมีแต่น้ำแข็งอะเข้าใจไหมฮะผมก็ไม่รู้จะไปหาทะเลอุ่นจากไหนอะไรเงี้ยนะฮะดังนั้นก็เลยจะต้องใช้วิธีแบบน่าสงสารแบบนี้ไปก่อนแล้วกันฮะแต่เดี๋ยวผมสอนสร้างฮะสอนสร้างไปก่อนแล้วกันสอนสร้างยังไงดีสอนสร้างในครีเอทีฟแล้วกันฮะดีดนิ้วฮะ โอเคเราอยู่ในครีเอทีฟเรียบร้อยฮะซึ่งถ้าเกิดสมมติใครจำโลกนี้ได้ก็เป็นโลกเดียวกันกับที่ผมสอนสร้างฟาร์มเหล็กนั่นแหละฮะโอเควิธีทำเครื่องปั๊มผมง่ายมากฮะอันดับแรกฮะเราจะวางแบบนี้ฮะปึ๊บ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 ขึ้นมาแบบนี้โอเคป่ะฮะแล้วก็วาง sticky piston แบบนี้โอเคครับทุบข้างล่างออกปับปับปับนะฮะมาวางข้างหลังตัวนี้แทนเนาะแล้วก็วาง slime block ลักษณะคล้ายอย่างนี้ฮะลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างแบบนี้ฮะให้ใช้ปะการังเหมือนเดิมโอเคป่ะฮะนั่นแหละฮะมันคล้ายๆแบบเดิมเลยนะฮะแล้วเราก็เอา carpet มานะฮะ carpet carpet เพชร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 นั่นแหละฮะโอเคฮะลักษณะคล้ายอย่างนี้แล้วเราก็ปั๊มเหมือนเดิมได้แล้วโอเคป่ะบางคนนะบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยทำไมมันปั๊มไม่ได้คือตรงนี้เนี่ยฮะมันจะต้องเป็นปะการังที่ตายแล้วเท่านั้นโอเคป่ะอย่างอันนี้เนี่ยฮะเป็นปะการังสดเห็นป่ะฮะมันจะปั๊มไม่ได้ดูอีกรอบนึงนะฮะนี่คือปะการังที่ยังไม่ตายโอเคป่ะฮะแล้วพอเราวางพรมแบบนี้ปึ๊บปึ๊บเห็นป่ะฮะมันปั๊มไม่ได้โอเคป่ะเราต้องทำให้มันเป็นปะการังที่ตายก่อนโอเคป่ะฮะปะการังที่ตายทำยังไงฮะ ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ ก็รอไว้สักแป๊บหนึ่งเห็นป่ะฮะมันก็จะตายโอเคป่ะคือต้องให้แน่ใจว่าปะการังมันตายแล้วนะฮะแล้วเราค่อยปั๊มแบบนี้เอาแฮ่สุดยอดถามว่าเราจะปั๊มไปถึงขนาดไหนก็ต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะก็ได้ฮะไม่มีปัญหาโอเคป่ะฮะฟึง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 ก็ทำเป็นเสาแบบนี้ก็ได้นะฮะเนี่ยเสาแบบเนี้ยโอเค เราจะไม่มานั่งโยกเองนะฮะเสียเวลาเราใช้ observer เหมือนเดิมก็แบบนี้อ่าฮะแล้วเราก็ มันหนาเกินไปขอโทษปึ๊บปั๊บโอเคฮัลโหล world เฮ้ ไอเด้อ๋อขอโทษ จึบชึบโอเคฮะอ่าฮะ โอเคครับได้แล้ว บางครั้งเกมมันก็บ้าๆบอๆเห็นป่ะฮะมันก็สามารถปั๊มได้เหมือนเดิมนั่นแหละฮะแล้วมันปั๊มได้เร็วไหมก็ถ้าเกิดเรายิ่งทำหลายชั้นเห็นป่ะฮะอัตรามันก็จะเร็วมากขึ้นอย่างตัวนี้เห็นป่ะ169 172 178เห็นป่ะฮะมันจะขึ้นทีละ4อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ถ้าเกิดสมมุติใครมีปะการังนะแนะนำให้ทำแบบนี้โอเคป่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติใครไม่มีปะการังก็ทำแบบในโลกเอาชีวิตรอดที่ผมกำลังจะทำนั่นแหละฮะกลับไปที่โลกเอาชีวิตรอดของเรากันต่อฮะดีดนิ้วฮะ ดีดไม่ดังอีก โอเคฮะวิธีการปั๊มก็อย่างที่บอกไปแต่ถ้าเกิดสมมุติเราทำลักษณะคล้ายอย่างเงี้ยฮะคืออะไรนะพรมเนี่ยฮะมันจะเด้งไปข้างหลังโอเคป่ะฮะมันจะเด้งไปไกลมากฟูดมันจะเด้งไปนู่นเลยเห็นป่ะฮะดังนั้นเราจะต้องหาอะไรกันนิดนึงก็อาจจะต้องแบบเนี่ยฮะทำอะไรกันแบบนี้โอเคป่ะฮะแล้วเอา hopper วางไว้ข้างล่างตรงนี้เราไม่มี hopper ไปเอา hopper แป๊บหนึ่งนะฮะโอเคฮะเราก็แค่วางกล่องตรงนี้นะฮะวาง hopper ตรงนี้แค่นี้แหละฮะปั๊มเสร็จแล้วแจ๋วอ้าวหายไปไหนแล้วล่ะ อันนี้ไงฮะเข้ามาในนี้เรียบร้อยแล้วฮะอีกรอบหนึ่งนะฮะฟึดฟึดโอเคฮะเห็นป่ะฮะได้เรียบร้อยแล้วแต่เราจะไม่มานั่งโยกลีเวอร์อย่างนี้ฮะมันเสียเวลากับชีวิตโอเคป่ะฮะวิธีทำยังไง นั่นสิฮะทำยังไงทำยังไงทำยังไงทำแบบนี้ได้ไหมขอมั่วแป๊บหนึ่งอย่างนี้ได้ไหม แต่ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ มันจะมีวิธีชาญฉลาดแบบไหนบ้างเนาะหรือเราทำแบบนี้ได้ไหมเนาะแบบนี้ ฮะลองดูลองดูลองดู เอ้ยสุดยอดอย่างนี้ก็ได้มาแต่ โอเคครับเสียงดังมากครับขออนุญาตรีเสียงแป๊บหนึ่งเห็นป่ะฮะปั๊มแบบนี้ก็ได้นะฮะเนี่ยฮะเห็นป่ะไอเทมก็มาเรื่อยๆสุดยอดเอาจริงนะฮะหลายๆคนแค่เนี่ยฮะก็น่าจะเพียงพอแล้วเนี่ยสร้างง่ายไหมสร้างง่ายเห็นป่ะใช้อะไรบ้างก็เนี่ย slime block 2อันจบป่ะจบไม่ต้องไปนั่งตามหาปะการังอะไรอย่างงี้ให้เสียเวลาด้วยโอเคป่ะคือถ้าเกิดใครมีปะการังก็ใครจะทำแบบนั้นก็ได้ฮะแต่ว่าผมหาไม่เจอผมขอโทษโอเคเดี๋ยวผมขอทำเครื่องปั๊มรางรถไฟแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะเครื่องปั๊มรางรถไฟน่าจะปั๊มแบบเดิมมั้งเดี๋ยวขออนุญาตไปเอาอุปกรณ์แป๊บหนึ่งโอเคเราต้องการรางรถไฟ power rail นะฮะซึ่งเดี๋ยวขออนุญาต craft แป๊บหนึ่งฮะรางรถไฟ power rail ใช่ปะวิธีการ craft ก็คือต้องใช้ redstone เรามี redstone นะเปล่า redstone ผมไปเก็บไว้ไหนหมดแล้วโอ้เย่สุดยอด power rail power rail power rail โอเค ฮะยอดเยี่ยมฮะแค่นี้แหละฮะไปลองสร้างเครื่องปั๊มรางรถไฟเลยแล้วกันซึ่งรางรถไฟเนี่ยฮะสามารถปั๊มรางอะไรก็ได้โอเคป่ะรางรถไฟธรรมดาก็ได้หรือจะอยากปั๊มอะไรก็ปั๊มได้หมดนั่นแหละอันนี้เป็นเครื่องจำลองโอเคป่ะฮะเดี๋ยวเราจะมาสร้างใช้งานกันแบบจริงๆจังๆอีกรอบหนึ่งฮะขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นิดหนึ่งเครื่องปั๊มรางรถไฟนั้นก็สร้างง่ายไหมก็ง่ายนั่นแหละฮะโอเคฮะวิธีการสร้างฮะก็ขึ้นมา1บล็อกนิดนึงนะฮะขึ้นมาอีกสักประมาณ1บล็อกหน่อยละกันฮะวาง sticky piston นะฮะลักษณะคล้ายๆวึบแบบนี้ ฮะนะฮะทุบข้างล่างออกแบบวาง slime block ลงมาแบบนี้อย่าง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 นี้อยากจะสร้างยาวเท่าไหร่ก็ลักษณะประมาณอย่างนั้นแหละฮะแต่ว่ามีการเปลี่ยนสูตรนิดนึงฮะให้เราแป๊บหนึ่งนะผมเตี้ยปึ๊บปับโอเคฮะเราสามารถวางรางรถไฟแบบนี้ได้เลยมั้งนะฮะแบบนี้แบบนี้โอเคป่ะฮะแล้วเราก็ใช้ observer วางแบบนี้ ฮะโอเคฮะไม่ใช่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  วางแบบ หนืดมากเลยโอเคฮะลักษณะแบบนี้ลองดูสิฮะว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า เรามีคันโยกไหมเนี่ยฮะคันโยกไม่มีด้วยคันโยกจ๋าเราต้องการคันโยกมากเลยผมจะหาคันโยกจากไหนดีเอ้าสุดยอดฮะฟ้าประทานคันโยกมาให้ด้วย <laughs> เก็บของไม่เป็นระเบียบก็ดีแบบนี้นั่นแหละฮะโอเคลองดูนะถ้าเกิดสมมติเราแบบนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บไม่ติดใช่ไหมฮะบางคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยทำไมปั๊มไม่ได้มันปั๊มได้ฮะแต่ว่ามันจะ tricky นิดนึงมันจะเขาเรียกไงดีอะมันมีโอกาสที่ปั๊มไม่ได้คือเราจะลองแบบ timing ต้อง perfect อะเขาเรียกว่า timing perfect นะฮะก็ลองคลิกขวาค้างดู ถ้ามันได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ถ้าไม่ได้ให้ลองหยุด แล้วลองคลิกขวาใหม่ผมทำถูกไหมเนี่ยฮะมันทำไมมัน timing มันไม่ได้เลยเอ้าสุดยอดเห็นปะบอกแล้วเขาเรียกว่า timing perfect ถ้าสมมุติมันช่วงเวลามันเหมาะเจาะเนี่ยมันก็จะได้แต่ถ้าช่วงเวลามันไม่เหมาะเจาะมันก็จะไม่ได้เหมือนสักครู่นี่แหละฮะ โอเคลองดูนะอันนี้ผมปล่อยนะลองคลิกขวาอีกรอบหนึ่งฮะฟึบอ้าวคลิกขวาสิ ฟึบอ่ะอันนี้เขาเรียกว่า timing ไม่ perfect ลองหยุดและคลิกขวาค้างอีกรอบหนึ่งอ่ะ คลิกขวาค้างอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าแบบเห็นป่ะจังหวะมันแบบมันเข้าแก๊กพอดีอะไรเงี้ยฮะแล้วแบบนี้เราจะทำเครื่องปั๊มอัตโนมัติยังไงใช่ไหมนั่นแหละนั่นคือปัญหาระดับชาติเลยเราจะทำยังไงให้เวลามันแบบ perfect คือเข้าใจไหมถ้าเกิดสมมติมันเป็นแบบวงจร redstone แบบแป๊บนึงนะฮะ timing perfect เหรอ timing perfect timing perfect ขอไปเอา observer แป๊บนึง ไม่รู้เหมือนกันอะ timing perfect แต่พูดถึงนะฮะเราก็เห็นใจคนทำเกม Minecraft เหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยทำเกม Minecraft มากี่รุ่นกี่รุ่นไอ้คนเล่น Minecraft ก็เก่งเหลือเกินนะฮะพยายามหาบั๊กจนได้นะฮะโอเคเดี๋ยวขอลอง observer แบบนี้ดูแป๊บหนึ่งนะฮะว่ามันจะปั๊มได้หรือเปล่าถ้าปั๊มได้ก็ดีแต่ถ้าปั๊มไม่ได้เราก็จะต้องหาทางออกอื่นฮะปึ๊บแบบนี้ ฮะแป๊บหนึ่งฮะ แบบนี้เฮ้ยมันได้เว้ย ฮะ ลองอีกรอบสิ เฮ้ยจริงดิอีกรอบหนึ่งนะ โอเคครับใช้ชัดเจนนะก็คือเอา observer วางไว้ตรงนี้แล้ว observer วางไว้ตรงนี้ใช้ได้ ขออีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ โอเคยอดเยี่ยมฮะใช้งานได้อีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเคฮะและเนี่ยมันสามารถปั๊มได้ทุกรางนะเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดูแล้วกันผมเอารางรถไฟธรรมดามาปั๊มให้ดูหน่อยแล้วกันโอเคซึ่งรางรถไฟธรรมดาก็นี่ฮะเรามีเหล็กเยอะเปอร์เลอะเอาจริงรางรถไฟอ่ะ แทบไม่ต้องปั๊มก็ยังเป็นไปได้โอเคป่ะฮะเพราะอะไรฮะเหล็กเรามีเยอะมากนะฮะ เอารางรถไฟมาหน่อยแล้วกันปั๊มให้ดูเฉยๆนะทำให้ดูว่ามันปั๊มได้โอเคส่วนสำหรับ Minecraft Bedrock ผมขอโทษผมไม่รู้นะฮะคือเข้าใจไหม Minecraft Bedrock เนี่ยทีม Microsoft อ่ะทีม Microsoft Windows เนี่ยแหละเขาเป็นคนพัฒนาโอเคป่ะแต่ว่า Java ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็คือทีมโมจังเขาพัฒนานะฮะโมจังโมแบบโอ้ย Minecraft นี่แบบกว่าจะออกมาแต่ละเวอร์ชันนานมากนะฮะโอเคฮะลองดูนะถ้ารางรถไฟธรรมดาแบบนี้ ฮะแล้วเราอ่ะแปะ power rail ควบคู่กันไปเลยแล้วกันฮะวับแบบนี้ลองดูซิว่ามันจะปั๊มได้ไหมแอะฮะแอะฮะแอะฮะปั๊มได้ไหมฮะปั๊มได้ด้วยโอ้เย่แอบสงสัยฮะแล้วถ้าเกิดสมมติลักษณะแบบนี้เนี่ยฮะเราเอาผมออกแล้วเราเอารางรถไฟแปะมันจะได้ไหมเนี่ยเฮ้ยขอลองดูซิมันจะแปะได้ไหมเนี่ย power rail รางรถไฟ แปะไม่ได้นะฮะน่าเศร้าจังเนี่ยเราแปะไม่ได้โอเคป่ะฮะถ้ามันแปะได้มันก็น่าจะปั๊มได้แหละฮะแต่ว่าโอเคฮะช่างมันแล้วคลิปนี้ยังไงต่อฮะพอเราวิจัยเครื่องตรงนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราจะเอามาใช้งานกันซึ่งเราจะมาใช้ยังไงเดี๋ยว ก็คือไอ้เจ้าพรมอันนี้เนี่ยฮะมันใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ใช่ไหมฮะเราก็จะเอามาปิ้งสาหร่ายฮะเดี๋ยวปิ้งให้ดูฮะมันดีฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเอาสาหร่ายตรงนี้แป๊บหนึ่ง นะเอาสาหร่ายมานิดนึงโอเคพูดถึงสาหร่ายใช่ไหมฮะเอ้ยแป๊บหนึ่งนะฮะนี่คือเครื่องปั๊มพรมถูกต้องไหมฮะปั๊มไปเลย นั่นแหละฮะเดี๋ยวขออนุญาตปั๊มพรมแป๊บหนึ่งโอเคป่ะฮะสมมุติขอสักชุดหนึ่งละกันนะฮะชุดหนึ่งโอเคยอดเยี่ยมฮะ เอาพรมมาชุดหนึ่งนะฮะแล้วเราก็จะไปที่เตาปิ้ง item ที่เรียกว่า smoker ซึ่งเตาปิ้ง smoker เนี่ยฮะมันจะเอาไปใช้ในการปิ้งอาหาร ซึ่งถ้า เราปิ้งอาหารเนี่ยมันก็จะปิ้งเร็วมากนะฮะเนี่ยคือสาหร่ายเรากินได้ไหมสาหร่ายกินได้ใช่ไหมฮะมันคืออาหารไหมใช่ดังนั้นก็เอามาปิ้งในนี้นั่นแหละฮะก็ใส่เชื้อเพลิงเข้าไปนะฮะ carpet ปึ๊บนะฮะ carpet นะฮะแล้วแต่จะเรียก แล้วก็ kelp นะฮะปิ้งแบบนี้เห็นป่ะฮะเชื้อเพลิงมันจะหมดเร็วมากโอเคป่ะฮะเพราะว่ามันเป็นพรมอะเนาะเข้าใจไหมฮะมันเชื้อเพลิงมันน้อยแต่เนี่ยเห็นป่ะเราจะได้สาหร่ายแห้งมาแทนนะฮะเราต้องการสาหร่ายแห้ง9อันนะฮะก็รอแป๊บหนึ่งคืออย่างเงี้ยมันปิ้งเร็วไหมปิ้งเร็วนะและเห็นป่ะฮะมันใช้เชื้อเพลิงพรมใช่ไหมฮะมันใช้เยอะไหมก็เยอะแต่ทำไมอะเราปั๊มได้ถูกต้องป่ะฮะนี่แหละคือข้อดีเอา2อย่างเนี่ยมารวมกันเราจะได้เป็นเชื้อเพลิงเคลื่อนที่นะฮะ เชื้อเพลิงเคลื่อนที่เชื้อเพลิงแบบฉบับพกพาโอเคฮะอีกอันนึงโอเคนะสมมุติเราได้มา9อันแล้วใช่ไหมฮะเราก็จะมาบีบอัดแบบนี้ แบบเราจะได้เป็น dry kelp block โอเคป่ะฮะซึ่งมันก็คือบล็อกสาหร่ายอัดแห้งนั่นแหละฮะซึ่งเราสามารถเอาไปทำเป็นพรมก็ได้เอ้ยเอาจริงนะถ้าเราเอามาทำเป็นแบบพื้นอย่างเงี้ยฮะมันก็จะให้บรรยากาศเหมือนแบบคลังเก็บของหรือให้บรรยากาศแบบพื้นญี่ปุ่นแบบเสื่อทาทามิแมวอะไรนั่นแหละฮะอ๋อคำเตือนฮะบล็อกสาหร่ายไฟได้นะฮะดังนั้นก็อย่าเอาไปไว้ใกล้ไฟใกล้ลาวาแล้วกันโอเคป่ะฮะและไอ้เจ้าบล็อกอันนี้เนี่ยฮะสามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงได้โอเคป่ะฮะ ยกตัวอย่างนะโอเคป่ะฮะเนี่ยเราจะปิ้งแบบนี้นะฮะเอาบล็อกสาหร่ายเข้าไปแบบนี้ปุ๊บ ดูอายุมันด้วยเห็นป่ะฮะบล็อกสาหร่ายเนี่ยมันสามารถปิ้ง item ได้กี่ชิ้นคำตอบฮะมันสามารถปิ้ง item ได้20ชิ้นฮะเยอะไหมเยอะนะเห็นป่ะเนี่ยเชื้อเพลิงอยู่ได้คงทนมากเห็นป่ะอ่ะเนี่ยได้มา9อันใช่ไหมฮะพอได้มา9อันเสร็จปุ๊บทำไงฮะเอาอัดบล็อกต่อแบบแล้วไงฮะก็มาใส่เป็นเชื้อเพลิง เฮ้ย <laughs> เขาเรียกว่าแบบเชื้อเพลิงแบบไม่จำกัดอ่ะเข้าใจป่ะ นั่นแหละฮะถามว่าสาหร่ายเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงที่ดีไหมบอกแล้วมันดีซึ่งนี่แหละฮะคือโครงการในอนาคตโอเคป่ะฮะแต่ใจเย็นฮะเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ฮะคือฟาร์มอันนี้เนี่ยฮะเรามีสาหร่ายแล้วใช่ไหมแต่ตามที่ผมบอกไปคือเนี่ยมันเหมือนฟาร์มมันไม่เสร็จอะคือฟาร์มมันแบบมันแค่อุ้ยตกใจคือฟาร์มเนี่ยมันเหมือนแบบมันเป็นแค่แบบไข่ครึ่งฟองอะเข้าใจไหมคือผมอยากทำครึ่งบนฟืดให้มันเป็นวงกลมอะไรเงี้ยนั่นแหละฮะผมอยากจะทำอยู่ซึ่งถามว่ามันใช้วัสดุเยอะไหมมันก็เยอะนั่นแหละฮะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเรามีวัสดุอยู่แล้วขอเคลียร์ขยะแป๊บหนึ่งนะฮะทำไงดีฮะ ถุยถุยถุยขอโยนทิ้งแป๊บหนึ่งนะฮะถุยนะฮะ ถุยถุยฝากไว้ก่อนอันนี้โยนทิ้งฝาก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 กลับมาบริเวณ spawn ของเรานิดนึงฮะเราจะเอาอะไรไปที่บริเวณตรงนั้นบ้างเราจะเอาอะไรวะลืมเอาเลยอีกเราจะเอาอะไรไปวะอ๋อใช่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 แก่แล้วเนี่ยผมลืมมันเนี่ยโอเคฮะเอาไอ้นี่นิดนึงเอา shulker box ไปหน่อยฮะโอเคฮะขอ shulker box นิดนึงเอาสีอะไรดีเอาสองสีแล้วกันฮะสีดำคืออะไรฮะสีดำคือ หินแล้วก็กระจกโอเคป่ะฮะกระจกอยู่นี่อ๋อ กระจกเอามาเลยฮะวับเอามาเยอะๆนี่ฮะกระจกเยอะมากฮะเอากระจกมานะฮะโอเค แล้วมีอะไรอีกฮะเราก็จะมีไอ้นี่ฮะ smooth stone ฮะโอเค อ่าฮะนะฮะเดี๋ยวครั้งต่อไปฮะเราจะมาสร้างไอ้เจ้าฟาร์มสาหร่ายกันต่อโอเคป่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะแบบ <laughs> เชื้อเพลิงแบบใหม่นะฮะตั้งแต่ผมเล่น Minecraft มาผมไม่เคยมองว่าสาหร่ายมีประโยชน์เลยโอเคป่ะฮะสาหร่ายเพิ่งจะมีประโยชน์ก็วันนี้นั่นแหละฮะแต่ว่าด้วยเวลายังเหลืออยู่อีกนิดนึงฮะผมขออนุญาตมาเตรียมอุปกรณ์หน่อยละกันฮะซึ่งอุปกรณ์เนี่ยฮะมันต้องใช้อะไรบ้างเห็นป่ะฮะมันต้องใช้ observer ที่เยอะมากๆเห็นป่ะฮะดังนั้นเรามาเตรียม observer กันดีกว่าซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเราต้องใช้เท่าไหร่ขออนุญาตคำนวณทางคณิตศาสตร์แป๊บหนึ่งนั่งนับแป๊บหนึ่งเครื่องคิดเลขด้วยเอามาด้วยเอามาด้วย47 48 49โอเคฮะก็คือด้านนี้มี49นะฮะโอเคครับกดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะโอ้ยตายตายตายเครื่องคิดเลขเครื่องคิดเลข49มีทั้งหมดกี่ชั้นฮะ1 2 3 4โอเคครับ49คูณ4อ่าฮะแล้วมันมีทั้งหมดกี่ฝั่งฮะก็คือมีฝั่งนี้ใช่ไหมฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายดังนั้นคูณ2เข้าไปฮะ คูณ2ปึ๊บจำนวนที่เราจะต้องใช้คือ observer 392 อันเยอะไหมเยอะมากแล้วมันเท่ากับกี่ชุดฮะเอาไปหาร64เท่ากับ 6.1 ชุดโอเคไปครับกันอย่างสนุกสนานนะฮะแล้ว redstone เราจะพอไหมเนี่ยคือมันอาจจะเหมือนว่าแบบเฮ้ยเรามี redstone เยอะนะแต่มันใช้เยอะมากนะฮะโอเคฮะเรามี redstone เท่านี้เดี๋ยวน่าจะพอนะฮะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยไอ้เจ้าฟาร์มอันนี้เนี่ยฮะมันทำให้งบประมาณชีวิตผมหมดจริงๆนะไอ้เจ้า redstone เนี่ยฮะโอเคมาดูกันฮะผมขอวางบล็อกตรงนี้แป๊บนึงเรามี redstone เท่าไหร่เอาออกมาให้หมดโอเค นะฮะเอา redstone ออกมาให้หมดปึ๊บฟาบแบบนี้ เนี่ยเหมือนเยอะนะแต่จริงๆน้อยนะโอเคเราต้องการ observer นะฮะเดี๋ยว Google เด้งมาเฉยเลยดูอะไรเนี่ยคอใครเนี่ยเบอร์ใครแมวเหอะโอเคอันดับแรกฮะเราต้องการ cobblestone ที่เยอะมากๆฮะซึ่งเรามี cobblestone อยู่อันน้อยนิดอ้าวโอ้ไม่น้อยนิดฮะมีเยอะอยู่โอเค คือที่ผ่านมานั่นแหละฮะเรามีแต่ stone นะฮะ cobblestone ไม่มีโอเคเราก็ craft เลยแล้วกันฮะ observer เอ้ยมันขาดอะไร observer ขาดอ๋อ nether quartz โอ้เย่สุดยอดฮะเอามาฟ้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 าแบบนี้ ไม่น่าจะพอโอเคครับ craft มาปุ๊บโอเคครับ1ชุด ปุ๊บ2 Cobblestone หมดโอเคเอาฝากไว้ในนี้ก่อนฮะฝากไว้ก่อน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 เราต้องการ cobblestone เพิ่มโอ้ยตายเถอะชีวิตนี้คือช่วงหลังๆเนี่ยผมไม่ได้เก็บหินไว้เลยไงเพราะอะไรฮะมันรกโอเคป่ะฮะคือเนี่ยตอนเนี้ยเราก็มีพวกดินพวกหินอะไรเงี้ยฮะเต็มกล่องตรงนี้ไปหมดแล้วแต่ว่ามันมีแต่ stone นะดิมัน cobblestone ไม่มีอ่ะเนี่ยฮะมันจะมีแต่แบบพวกของพวกเนี้ยฮะมันไม่มีแบบ cobblestone เลยอ่ะแล้วเราจะไปหา cobblestone จากไหนได้บ้างเนี่ยตอนเนี้ยนึกเราขุดอะไรที่ไหนยังไงบ้าง คือผมก็อยากเอา cobblestone ในโลกมาใช้ให้เกิด <laughs> โอเคครับเจออีกนิดนึงนะฮะชีวิตไม่เคยอยากได้ cobblestone ขนาดนี้มาก่อนเลยนะเอาจริงนะคนที่เล่น Minecraft เนี่ย cobblestone เนี่ยเป็น item ที่ว่ารกบ้านรกเมืองนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมต้องการอยากได้มันเฉยเลยเรามีวิธีสิ้นคิดอีกหนึ่งวิธีฮะไปขุดเหมือง อยากได้ cobblestone ไปขุดเหมืองกันฮะชีวิตนี้น่าเศร้าเหลือเกินบางคนอาจจะบอกว่าแบบอ้าวนี่ไงพี่ก็เอา stone ใช่ไหมคลิกขวาเอ้ยขอโทษเอา cobble เอา stone ไว้มือซ้ายแล้วก็แบบเนี้ยแล้วก็ทุบอย่างเงี้ยพี่ก็ได้ cobblestone แล้วอะโถพี่นี่ก็ฉลาดน้อยเนาะคือมันก็ใช่อะฮะมันก็ได้ของแต่คือไหนๆก็แล้วคือเราไปขุดเหมืองอย่างเงี้ยเราได้ทั้งหินได้ทั้งแร่ไม่ดีกว่าใช่ป่ะดังนั้นฮะจัดไปฮะเรามีท็อตไหมเนี่ยท็อตมีนิดนึงโอเคครับขออนุญาตปั๊ม cobblestone แป๊บหนึ่งโอเคป่ะฮะโอเคฮะยังไงก็ตามตรงนี้ผมขออนุญาตปั๊ม cobblestone แป๊บหนึ่งโอเคป่ะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ โอเคฮะมา craft ต่อฮะโอ้โหผมขุด cobblestone นานมากแล้วก็ได้แร่มาเยอะด้วยเช่นกันฮะโอเคฮะ craft ต่อเลยละกันปึ๊บฟ้าบโอเคได้มาเท่าไหร่แล้วฮะได้มา มันต้องการ4ชุดกว่าๆใช่ไหมฮะโอเคฮะได้มาเท่านี้แหละโอเคฮะอีกปึ๊บปั๊บโอเคมันพอหรือยังเนี่ยฮะยังไม่ครบฮะนี่ cobblestone ไม่พออีกครับวันนี้ที่ผมจะต้องลงไปขุดเพิ่มเติมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะขี้เกียจแล้วนะ โอเคฮะที่ฟาร์ม guardian น่าจะมี cobblestone อยู่นั่นแหละฮะเดี๋ยวผมไปเอา cobblestone ที่ฟาร์ม guardian แป๊บหนึ่งโอเคป่ะฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะ โอเคฮะลูเราได้ cobblestone มาเยอะมากๆเอาจริงนะฮะเราควรจะไปเอา cobblestone ที่ฟาร์ม guardian ตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่มานั่งขุดเหมืองแบบนี้เสียเวลาไหมเนี่ยฮะโอเคฮะไหนๆก็ได้ cobblestone มาแล้วเดี๋ยวขอฝากของไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะฮะเพราะว่า cobblestone เนี่ยฮะถือว่าเป็นของหายาก <laughs> ไม่อย่างนี้ด้วยเหรอ cobblestone เป็นของหายากก็นั่นแหละฮะก็ในช่วงนี้นั่นแหละฮะจริงๆ cobblestone มันหายากเพราะอะไรฮะเราต้องเอามา craft พวกอุปกรณ์ redstone อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะฮะถ้าเกิดสมมติเราไม่ต้องมานั่งทำอุปกรณ์ redstone โอ้โห cobblestone ไม่มีความจำเป็นเลยโอเคฮะก็เอา cobblestone ออกมาอย่างนี้อ่าฮะแล้วเราก็ craft ปึ๊บปั๊บแบบนี้โอเคฮะถามว่าพอแล้วหรือยังนี่เห็นป่ะฮะได้4ชุดกว่าๆแล้วเอามาเพิ่มอีกฮะปึ๊บฟ้าบโอเค เห็นป่ะฮะเยอะมากๆพอยังพอยังพอยัง เอเราจะ craft เผื่ออนาคตด้วยดีป่ะมั้งโอเคครับปึ๊บปั๊บ ฮ่าสะใจ observer ไหมล่ะฮะ แล้ว redstone พวกเนี้ยพอไหม เชื่อเหอะไม่พอหรอกเพราะอะไรฮะ เพราะนี่เห็นป่ะฮะ observer เนี่ยดูเราจะต้องวางเท่าไหร่ฮะ เราจะต้องวางเท่านี้ใช่ไหมดังนั้นฮะ redstone เราจะต้องมีเยอะมากกว่า observer เดี๋ยวมันจะพอไหมเนี่ยฮะปึ๊บปั๊บพอป่ะพอป่ะเฮ้ยพออยู่นี่ไงฮะอ่าฮะโอเค ก็ดีฮะปับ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 โอเคฮะยังไงก็ตามฮะเดี๋ยวคลิปถัดไปฮะเราจะมาสร้างไอ้เจ้าฟาร์มสาหร่ายตัวนี้กันต่อโอเคป่ะอะไร Enderman ฮัลโหลโอเคครับนั่นแหละฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปฮะเราจะมาสร้างฟาร์มสาหร่ายตัวนี้กันต่อฮะแต่ในคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในไฟล์คลิปหน้าครับบาย ชอบให้ผมเล่น Minecraft แบบใช้ bug หรือไม่ใช้ bug ฮะคอมเมนต์ตรงบริเวณข้างล่างได้เลยฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย